หญิงอ้อมเลาบ่จบนะคะ มันก็ ก็พรีเมียร์ยายน้องก็จะออกพอดีนะคะ จะบ่จบ แล้วก็ ของพี่จงนี่เลามีบ่น้อพรีเมียร์ แต่เก่าเลาก็เปิด เลาก็จะปล่อยช่วง สิบโมงนี่ค่ะ สำหรับไอ้ของพี่จงนะคะ ของคุณพี่จงนะคะ ร้องเพลงทราย ทรายกับทะเลค่ะ โอ๊ย น้องข้อย โอ้ ข้อยเลยบ่ได้ไปฟังน้องข้อย <laughs> เออ บ่ได้ไปฟังน้องข้อยร้องเพลงม่วนนะคะ น้องร้องเพลงม่วนมากเลยสำหรับน้อง น้องมาสมนะคะ น้องมาสม อืม ว่างหั้นเลาก็พักไปเนาะค่ะ เลาก็พักไป เลาพักบ้านของเลาไป เลาไปรักษาตัวเนาะค่ะ น้องบ่สบาย น้องบ่สบายก็เข้าโรงบาลรักษาตัวเลยพักไป พักไปโดนนะคะ พักไปโดนมากเลยสำหรับไอ้ ไอ้ ไอ้ อั่น น้องปิ่นน่ะค่ะ สำหรับน้องปิ่นหรือน้องมาสมน่ะค่ะ เลาก็ อ่า คือการรักษาเนื้อรักษาตัวเนาะค่ะ ก็ดี ดีมากมากค่ะ สำหรับลูกน้องสาวเฮ็ดแบบนี้นะคะ ก็อยาก อืม ได้พัก ได้พัก พักก็คือพักเนาะค่ะน้องจ๋า พักก็คือพัก ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะหม่อมแม่ บ้านหนูใครไปไหนมาไหนก็จะสู่ข้าวทำขวัญค่ะ ใครที่ ไม่ ก็ทำ คนแก่เพิ่นสิเฮ็ดให้ค่ะ อ๋อ แม่น อือ ดีเดะลูก ดีเดะน่ะ เพิ่นเอิ้นขวัญน่ะ เออ ใครที่ไม่สบายก็ทำค่ะ คนแก่เพิ่นสิเฮ็ดให้ค่ะ แม่น ๆ อั่น แม่นอยู่จ้ะลูกจ๋า แต่ว่าทางไอ้ <clears throat> ไอ้ทางอีสานเรานี่ก็ ก็ ก็ ก็จะบ่ จะบ่เฮ็ด บ่เฮ็ดถึงขั้นว่าได้สู่ข้าวเล้าขวัญดอก ก็จะ จะบ่เฮ็ด คำว่าสู่ขวัญนี่เพิ่นจะเฮ็ด เฮ็ดสู่แต่เฉพาะยาม ยามหายป่วย หายป่วยแบบว่าป่วย ป่วยหลายหลายน่ะ ป่วยหลายหลาย หายป่วยมาน่ะเพิ่นสู่ เพิ่นจะสู่ข้าว เพิ่นสิสู่ขวัญ เอิ้นขวัญ เอิ้นขวัญน่ะ สู่ขวัญ แล้วก็ แล้ว แต่ แต่ว่าบ่สู่ บ่สู่ไอ้ ไอ้ ไอ้ที่สู่ขวัญคือเอิ้นขวัญ คือ คือสู่ช่วง ช่วงหายป่วยน่ะค่ะ ตรงนี้คือของ อั่น ของอีสานก็จะมาสู่ช่วงหายป่วยแบบ แบบเป็นหนักหนักเลยค่ะ เป็นหนักหนัก แบบรอด รอดล้มรอดตายมาอีหลีน่ะค่ะ นั่นล่ะเพิ่นจะ เพิ่นจะสู่ขวัญช่วงหนึ่ง แล้วก็จะมาสู่ขวัญพวกเกี่ยวกับ อ่า ประเพณีการ การแต่งงาน การบวช การขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นอิหยังนี่ นี่ นี่เพิ่นจะเฮ็ด เพิ่นจะเฮ็ดกันค่ะ คือ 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 คือแบบนี้น่ะค่ะ อ่า ก็นั่นล่ะ แต่ว่าเอิ้นขวัญบัดนี้ เอิ้นขวัญสำหรับอีสานจะเอิ้นแบบ แบบ แบบง่ายง่าย ถ้าเกิดอุบัติเหตุก็ ก็ ก็ ก็จะ ถ้า ถ้าสถานที่บ่อนใดเกิดอุบัติเหตุนี่ ทางอีสานเพิ่นจะเอิ้นว่าไปส่อนขวัญน่ะ ไปเอิ้นขวัญตรงนั้น ไปส่อน ไปส่อน ไปส่อนเอาขวัญ ก็เอา เอาผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นไปก็ไปส่อน ไปส่อนเอาขวัญ ไอ้การส่อนขวัญนี่เพิ่นก็จะมี มีหลายอย่างน่ะค่ะ มีหลายอย่างที่เพิ่นไปส่อนขวัญน่ะค่ะ ก็เพิ่นจะมี มีข้าว มีข้าวปั้นหนึ่ง ไข่ ไข่ ไข่ต้ม ไข่ต้ม ซึ่งการต้มไข่เนี่ยเพิ่นก็ เพิ่นก็ต้องระวังในการต้มนะคะ ต้องใช้ไข่ใหม่นะคะ ใช้ไข่ใหม่ เพิ่นจะใช้ไข่เก่าบ่ได้นะคะ ต้ม <coughs> เลือก เลือกเอาไข่ใหม่ ไข่ใหม่ในรังที่ไอ้ไก่มันไข่ใหม่ใหม่น่ะค่ะ เพิ่นก็จะมาต้ม หรือบางครั้งการต้มเนี่ยมันสิเฮ็ดให้ ให้ไข่เราล้ม ให้ไข่เราล้ม เพิ่นจะบ่ต้มนะคะ เพิ่นจะนึ่ง เพิ่นจะใช้วิธีนึ่ง คือการตั้ง ตั้งไข่ไว้ เพิ่นจะบ่ให้ บ่ให้ไข่ล้มนะคะ เพิ่นจะเอา เอาเวลาเรานึ่งข้าวนึ่งหยัง เพิ่นจะเอาไปฝัง ไปฝังลงในข้าว ข้าวสาร ข้าวสารที่เราจะนึ่งน่ะ ข้าวสุกข้าวหยังไข่ก็จะสุกมานำ พอ นำกัน เพิ่นจะเบิ่ง เพิ่นจะไปเปรียบเทียบเบิ่ง เบิ่งไส้ เบิ่งไส้ของ ของไข่น่ะ โดยการเอา เอา เอาปอกไข่ออก ปอกไข่ออก มื้อนั้นเอิ้นขวัญ ก็จะ จะมีการปอกไข่ ปอกไข่แล้วก็จะใช้ไอ้ เพิ่นจะใช้เส้นผมนะคะ ใช้เส้นผม ใช้เส้นผมในการตัดไข่นะคะ แต่สมัยซุมื้อนี้เพิ่นบ่ใช้ผมแล้วค่ะ เพิ่นจะใช้ด้าย ใช้ด้าย แต่แต่กี้เพิ่นจะใช้เส้นผมนะคะ คือสมัยแต่กี้ใช้เส้นผมในการตัดไข่ แล้วก็จะเสี่ยงทายไข่น่ะค่ะ เสี่ยงทายไข่ ไข่ ไข่ที่เอาไป ที่เราเอาไปเฮ็ดพิธีน่ะลูก เพิ่นจะเสี่ยง นี่คือ คือ คือภาคอีสานนะ เพิ่นจะเสี่ยงทายไข่ว่า ไอ้ เบิ่ง เพิ่นจะเบิ่งใจ ใจไข่เหลืองน่ะ ไข่เหลืองน่ะมันจะเป็นแบบใด มันจะออกมาแบบใดนะคะ ก็ที่เพิ่นใช้เส้นผมนี่ ความคมของเส้นผมมันจะบ่ บ่ บ่เฮ็ดให้ไข่ ไข่แดงอยู่ข้างในนี่ มัน มัน มันเปลี่ยนแปลง มันคือ คือบางครั้งเราใช้เส้นด้ายเส้นหยัง มันก็ มัน มันก็จะไป จะไปเฮ็ดให้ไข่แดงนี่ ไอ้บุบนิดนิดหน่อยหน่อยน่ะ แต่ว่าเส้นผมนี่บ่บุบนะคะ เส้นผมมันจะมัก เพิ่นจะใช้เส้นผมสมัยเก่านะคะ สมัยเก่านี่เพิ่นก็จะใช้เส้นผมในการไปเอิ้นเข้าเล้าขวัญนะคะ บัดนี้เพิ่นก็ ไอ้ ไอ้